ก็ใส่ กุหลาบละเด้อพอแล้วรักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเล มันหลอกให้ช้ำแล้วน้องก็โดนเท พร้อม
ค่ะวันนี้นะทุกคน คิดออกแล้วว่าจะทำอะไร เราเจอสิ่งนี้ มันก็ เนี่ยทุกคน เป็นร่มเรายกออกไปข้างนอกเราจะได้มองเห็นว่ามันใหญ่ ใหญ่ เป็น อารมณ์แบบไม้ไผ่ไม้ไผ่ เป็นร่ม เหมือนร่มชาวเหนือทุกคน ทีนี้เรา มันขาดผ้ามันขาด เราก็จะเอามาเย็บใหม่โอเค ไปเลยค่ะพิว จะหาผ้าที่จะมาทำร่มนะคะทุกคน
ขอช่องก่อนเราก็เจออันนี้นะคะทุกคนขามันหักนี้ ตัวกลางมันหักเราก็จะเอามาดาม แล้วก็หาผ้านะทุกคนหาผ้าแล้วก็ลวด ที่เจอนะตอนนี้เราก็เริ่มจากตัดลวด ตัดออกพอประมาณ สัก3 อัน เราก็เริ่ม เราวัดไปแล้วประมาณนี้ ก็ คนอะไรล่ะ นี่ ขาไม่หักแล้ว โครงร่มโครงร่มไม่หักแล้วนะคะต่อให้มัน เวลาเรากางออกทุกคนเวลาผูกกางเนี่ยทุกคน เราก็ได้ผ้าผืนนี้มาทุกคน เฮ้อแล้วเราก็มา มันออกค่อนข้างจะบางนะทุกคนมันจะไม่แบบเรียกอะไร มันบางๆ มันจะไม่หนัก เอาอันนี้แล้วกันนะเริ่มลุย มันเป็นรูปร่างประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราต่อไม้ ต่อขามันก็จะยาวขึ้น ต่อนี้ เราจะหันด้านนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นเนาะว่าเราจะคุมก่อน ลองก่อนนะลองก่อน
ขนาดผ้านะทุกคน ถ้าเราไม่อยากตัดนะคะ เราก็เก็บผ้าเอา เก็บ ขนาดผ้าประมาณผ้าคลุมเตียง6 ฟุตอะ เจอตรงนี้ขามันหลุด เนี่ยขามันหลุด เราก็จะซ่อมให้มันแค่ นี่ดู แล้วเราก็จะตัดตัวผ้าตามรอยที่เราทำนะให้มันเป็นรูปล่ม ประมาณนี้นะทุกคนผ้าที่เหลือนะทุกคนเราจะตัดเป็นรูปวงกลม แล้วก็ครอบไปบนข้างบนนะทุกคนให้มันเป็นจีบ สวยๆ กลมๆ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะทุกคน นะ เราก็ตัดไปเลย สามเหลี่ยม ไม่เน้นละเอียดเน้นงานหยาบเพราะว่า ของเราใช้กะความรู้สึก ใช้ความรู้สึก ได้ยังกลมพอยังพอแล้วกลมพอแล้ว เราก็จะครอบไปบนตรงนี้ Feel ร่มนะ feel ร่มนะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ feel ต้น งานนี้งานเบางานเบางานเบากางให้ดูนะทุกคน ได้ร่มบังแดดแล้วนะคะ คนร่มของเราประมาณนี้ จะเสียบขาร่ม ไม่ใช่นะทุกคน เราก็จะทำขาล่ม จะได้ไหมลองดู ได้ ทุกคนเดี๋ยวเราเอาลวดมาผูกแล้วทุกคนถึงจะได้แน่นๆ มันจะได้ไม่แตกนะ ร่มเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน ออกมาบังแดดได้นะทุกคนแต่จะให้บอกว่าสวยไหมก็ดูไกลๆก็สวยนะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะร่มของเราได้อารมณ์แบบอยากนั่งนอกบ้านจิบกาแฟชิลๆแบบอากาศประมาณนี้ร้อนมาก ร้อนนิดหน่อย ชื่อ พ็อปเราได้คือพ็อปเราคืออะไรรู้ป่ะต้นไม้บริเวณบ้านเรานะคนก็เสียงลม นะประมาณนี้ค่ะ อัปเดตค่ะนี่ทุกคนร่มอันนี้แบบมันกรองแสงได้ดีมากเลย คือแบบเนี่ย มันไม่ถึงกับหนามากไม่ถึงกับบางมากพอดีพอดีแล้วก็รับลมได้ดี ให้นะดูข้างใน ผ้าผิวไหว เนียนไปกับลมนะคะทุกคนชุบ ลมแรงๆไม่ปลิวไม่โบกนะทุกคนมันเขาเรียกอะไร อ่ะอีกทีต้องทอร์นาโดแล้วแหละ อย่างนี้ต้องทอร์นาโดแล้วล่ะทุกคน นะทดสอบไอ้ลมก็มาทดสอบให้เรานะทุกคน ทดสอบแล้วทุกคนเราไม่ได้ล็อกอะไรตรงนี้เลยนะเราปล่อยมันธรรมชาติเลยลมมามันจะไปทางไหนก็ได้แต่คือฐานมันแน่นฐานไม้ไผ่แน่น เรายึดไว้แล้วนะคะทุกคนยึดไว้แล้ว พอมันไปวางกับปูนนะทุกคนมันแน่นมากเลยแต่ถ้าวางกับพื้นกระเบื้องหรืออะไรอ่ะลื่น ลื่น พ็อปเราก็คือต้นไม้บริเวณรอบๆบ้านนะคะให้ดูอุ้ยต้น ทุกคนเห็นต้นมะขามไหม ตัดเป็นไอ้นี่เลยคริสต์มาสเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะแต่งต้นเนี้ยเป็นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส ช่วงปีใหม่อะทุกคนคิดไว้ละคิดออกละ ออกมานั่งช่วงกลางวันที่แดดไม่แรงมากแบบชิลๆกับกาแฟอันนี้นะคะก็ได้ดู รอบๆบริเวณบ้านเราหน้าบ้าน นะบริเวณหน้าบ้าน บรรยากาศก็ได้นะ เราคิดออกแล้วว่าเราจะทำยังไงนะคะ ว่าเราจะดูวิวหลังบ้าน สไตล์แบบเขาๆแล้วมองเห็นแบบไกลๆถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคนคิดออกแล้ว ก็รู้แล้วค่ะเราก็เอาร่มมากางก่อนนะคะแดดมันจะได้ไม่ร้อนเวลาเราทำอะไรแบบทำงานกลางแดดกลางแจ้งอะไรอย่างนี้ นะ ผิวจะได้ไม่เกรียมผิวจะได้ไม่เกรียม ประมาณนี้ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทุกคนร่มลงมาไม่ได้ทำบางฝนทุกคนฝนลิ้นเฉย ฮ่า อันนี้เรานั่งกลางฝนได้ทุกคนฝนลิ้น ชุ่มฉ่ำให้ซะอย่างนั้นพอเราทำร่มเสร็จบังแดดฝนตกนะทุกคน ชีวิต กำหนดไม่ได้ ทุกคนเราก็เดินมาหลังบ้าน เดินมาหลังบ้านแป๊บหนึ่งเราก็เจออันนี้ทุกคนนี่โอ้โห เป็นไม้โบราณไม้เก่า น่าจะเก่าเก่าจริงทุกคนอันนี้เก่า เอ้ยดูจากสีก็รู้ นี่ ประมาณนี้ โอ้ ได้ไม้แล้วยกไปทำหน้าบ้าน ที่เราทำร่มไว้ ของสามอย่างของเรา อันนี้อย่างที่สองนะทุกคนอย่างที่สอง ของวันนี้ เราก็มีไม้ มีอันนี้เราก็จะขัด ปัดฝุ่น ซื้อมาได้ใช้แล้ว ปัดไม้ที่มันแบบพวงๆออกอะทุกคนที่มันโดนปลวกกิน ไม้ที่ปลวกทิ้งไว้มันสวยนะทุกคน ถ้าใครมองแบบมองเป็นศิลปะนะจะดูแบบ ดูว่าตรงไหนมันกวงๆไงทุกคนมันจะมีปลวก เราก็จะเขี่ยเอาปลวกออก ปลวกนะทุกคน เราก็จะเคาะไอ้ที่มันกวงๆที่มันหักๆแตกๆนะทุกคนมันเป็นไม้เก่า เคาะออก แต่เราจะวางไว้ข้างนอกบ้านนะทุกคนไม่ได้วางไว้ในบ้าน ทุกคนเราก็ปัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายลายไม้ให้ดูนะคะทุกคน ว่าเรากำลัง รีโนเวทบ้านใหม่ของปลวกนะทุกคน รีโนเวทบ้านใหม่ของปลวก ให้มันดูมีลวดลายขึ้นแล้วก็แบบ ลายไม้เป็นยังไงไปดูกันชิว ติอันนี้นะทุกคนเป็นที่อยู่อาศัยของปลวกนะทุกคนเราก็รีโนเวทบ้านของมันใหม่นะทุกคนนี่เห็นลายมันหรือเปล่าโอ้โหศิลปะของธรรมชาติ อันนี้เคาะออกมาแล้วนะทุกคนลายได้ประมาณนี้เลย ไม่ fix นะคะทุกคนออกมาแบบนี่มีช่อง ด้านนี้ เราจะ ประมาณนี้ทรงประมาณนี้ คือมันตั้งได้แล้วทุกคนเมื่อกี้มันตั้งไม่ได้เราก็เสริมขาเข้าไปนะใส่น็อต ให้มันเข้าไปประมาณ2อัน เพิ่มขา ความสูงมันไม่เท่ากันนะทุกคนมันไม่ balance มันตั้งไม่ได้แต่ตอนนี้ตั้งได้แล้ว นี่สองนี้เลยตั้งได้แล้วจ้ะ แล้วเราก็จะ เราทำชั้นวางของเรียบร้อยแล้วอีกอย่าง ก็จะหาอะไรไปวางนะคะ เป็น ของอะไรดีตุ๊กตาแล้วกันนะน่ารักน่ารักหน่อยให้ดูแบบเบรกความเก่าจะได้ไม่แบบไม่หลอนไม่หลอน ตีอ่ะมันก็เป็นที่แขวนพวงกุญแจทุกคน เราก็ตัดตรงหัวมันออกนี่ให้ดู ไม่มีอะไรนี่เราก็วาง ได้ชั้นวางของแล้วก็ตัดทุกอันเลย เป็นที่แขวนกุญแจแบบตุ๊กตากุญแจอะ ได้แล้ว ค่ะ มีหลายตัวนะทุกคน แล้วเราก็จะหาต้นไม้มาเบรก ต้นไม้ ให้มันดูแบบ ให้มันดูไม่แรงต้นอะไรดีทุกคนข้างล่างกับข้างบน ข้างล่าง นี่ ขวดน้ำหอมเก่า ช่อดอกไม้ที่แบบ ไม่ได้ใช้แล้วแห้งแล้ว พร้อมจัด แบบสวยงาม ต้นใบสน ก็ใส่ กุหลาบละเด้อพอแล้วรักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเสเร มันหลอกให้ช้ำแล้วน้องก็โดนเท พร้อมไปวางค่ะ นี่ก็ขวดน้ำหอมเก่าคนก็แกะออก ก็เป็นรูปร่างนี้เราก็จะใส่อันนี้เข้า อันนี้เราจะเอาสั้นหน่อย ของที่ใช้แล้ว ให้เกิดประโยชน์ ไอ้ดอกกุหลาบไหมดอกกุหลาบ ใส่ดอกกุหลาบ ไปกลาง ได้แล้วอีกหนึ่งขวด เอาไปวางค่ะ ร่มเราก็เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ feel แล้วก็อันนี้จ้าที่วางของนะคะนี่สองฟิน ไปไหนจ้า เดี๋ยวเรามานั่งจิบกาแฟตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน นี่เลยจ้า โอ้โห ชั้นวางของ เป็นไง แล้วก็ร่มของเรา นี่ ไงจ๊ะ ร่ม ลายสีสดใส power power <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะซูมไปตรงที่เราทำชั้นวางของนะคะทุกคน ปึ๊บ นี่เป็นไง โอ้โห รีโนเวทบ้านปลวกนะทุกคน ที่มันอาศัยอยู่เราจัดบ้านใหม่ให้มัน มีเพื่อนด้วย เออ มีเพื่อนเยอะเลย แล้วก็ต้นไม้นะคะ แห้งๆ นี่ feel บ้านปลวกนะคะ รีโนเวทบ้านปลวกใหม่ จ้า ปึ๊บ เข้ามาอยู่ได้เลยจ้ะ